เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ติดการพนันแบบถอนตัวไม่ขึ้นค่ะ อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ ทำอย่างไรดีคะ คุณโยม ถามว่าทำไมคนถึงติดการพนันนะ คือการพนันเป็นเหมือนการจำลองชีวิตจริงเนี่ย ให้มันย่นย่อแล้วก็สั้นลงมา คนทุกคนปรารถนาจะลิ้มรสแห่งชัยชนะ แต่ในชีวิตจริงกว่าจะชนะได้บางทีปีหนึ่งมั่งห้าปีสิบปีมั่งเนี่ย แต่การพนันนี่เดี๋ยวเดียวบางเกมแค่นาทีเดียวเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วชนะหรือแพ้งั้นพอชนะมันก็ปลื้มรู้สึกว่าโอ้โหเลือดลมสูบฉีดนี่นะไปเดี๋ยวสักพักก็แพ้รู้สึกว่าผลแห่งชัยชนะแพ้หรือชนะเนี่ยมันรู้ผลเร็วมันได้ลุ้นแล้วพอชนะแล้วก็อยากจะชนะอีกนะ พอแพ้ก็อยากจะแก้ตัวนี่แหละคืออาการของการพนันแล้วก็เสียทรัพย์เสียสุขภาพเสียชื่อเสียงเกียรติยศทุกอย่างเนี่ยเสียหมดเลย ใครจะเก่งเท่าไหร่พอรู้ว่าเป็นคนติดการพนันปั๊บเครดิตเนี่ยหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณโยมอยากเลิกนะถูกแล้วแต่ขอให้ตระหนักถึงวงจรของมันว่าทำไมเราถึงติดการพนัน แล้วมันมีโทษกับเราเนี่ยหนักหนาสาหัสขนาดไหน จากนั้นตั้งใจให้เด็ดขาด เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ที่ไหนที่เราไปนั่งแล้วเดี๋ยวก็ต้องเล่นการพนันนะอย่าไปตัดไฟต้นลมชนิดที่ว่าหาเหตุผลให้ตัวเองว่าคราวนี้จะไม่เล่นละไปนั่งดูเฉยๆนะ รับรองไม่ work ไปถึงเดี๋ยวก็เล่นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ไปเลยที่ที่เราจะเล่นการพนันหักใจเด็ดขาดประกาศตัวต่อผู้คนรอบข้างทั้งบ้านปิดป้ายไว้ที่ห้องนอนประตูบ้านฝาผนังทุกแห่งด้วยให้ทุกคนช่วยเป็นพยานยืนยัน แล้วก็ตั้งใจ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วไปวัดทุกอาทิตย์เลย ถ้าเอาจริงๆแล้วก็เดือนเดียวเราจะแก้โรคติดการพนันหาย ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญพร